มาเร็วทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตร TRAMS FEST Korat วันนี้เราจะมาสอนทุกคนกดบัตร เพื่อที่จะได้ไปม่วนจอยกันที่คอนเสิร์ต ชอบโปรไหนกดซื้อเลย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ที่แอร์เพนพาร์คโคราช งานนี้ไม่จำกัดอายุเข้างาน พบกับ line up จัดเต็ม สิบ ศิลปินทั้ง สอง วัน วันที่ ยี่สิบห้า พบกับเมอร์สวิตแอนด์โลโยบอยทีเจมัสเคเทียและไทโทสมิธวันที่ ยี่สิบหก พบกับแบ็กบีนอนาโตมีและบิดออลลี่มันเดย์เซฟแพเนตและสครับบัตรเข้างานมีหลายแบบให้เลือก โปรมาเป็นคู่ สอง ใบ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท มาเป็นแก๊ง สี่ ใบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Summer Price ราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปร วี ไอ พี สุดคุ้ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นั่งได้ สี่ คนต่อโต๊ะ ทุกโปรโมชั่นเข้างานได้ทั้ง สอง วัน เริ่มจำหน่ายบัตรทุกโปรวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบเจ็ด วิธีกดบัตรตามนี้เลย กดเข้ามาที่เพจ TRAMS FEST กดเข้าลิงก์ซื้อบัตร กดมุมบนซ้ายเพื่อเข้าสู่ระบบใส่เบอร์โทรเรา รอ โอ ที พี ยืนยันรหัสแล้วใส่รหัส เสร็จแล้วสไลด์จอลงมาด้านล่าง เลือกโปรโมชั่นบัตรที่ต้องการ กดเลือกจะขึ้นช่องทางการชำระเงิน ชำระเงินเรียบร้อยก็จะได้บัตรแบบนี้ เพียงแค่นี้ก็เตรียม F ชุดไปม่วนจอยได้เลย ใครยังไม่มีบัตรก็กดบัตรด่วนลุย